คริสต์มาสค่ะ
ทุกคน
วันนี้นะคะมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พร้อมสถาบันในเครือนะคะ ก็โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีภูรีกรุงเทพ และวิทยาลัยอาชีวศึกษากรุงเทพธนบุรี เราทั้ง สี่ สถาบันเนี่ยก็ได้จัดพิธีเฉลิมฉลองวันปีใหม่กันนะคะ ก็คือต้อนรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีการแลกของขวัญ มีการประกวดการแต่งกายสวยงาม แล้วก็มีรางวัลให้กับผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการส่งความสุขให้กับครอบครัวกรุงเทพธนบุรีของเราทุกๆคนค่ะ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ขอให้ ประชาชนทุกๆท่านเนี่ยนะคะ พบความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมความปรารถนา เจริญก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ร่ำรวยยิ่งขึ้นค่ะ
Merry Christmas
น้องๆของตัวแทนหนึ่งคนได้นะครับ